กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวาส แล้วก็วันนี้วันจันทร์นะครับก็เรามาหาอะไรแปลกๆเล่นกันดีกว่า พอดีผมไปเจอนี่ใน stream นะครับ ชื่อเกมว่า The Call of Karen อืมงวดที่แล้วเราเป็นพี่เลี้ยงเด็กนะครับ งวดนี้เรามาลองเป็นแม่บ้านกันดู โอเคมันจะเป็นยังไงนะครับ ไป เพลงแม่งมันดีนะครับ โอเค สตาร์โต
Listeners and patriots and lovers, watch out. There is a new kind of evil about.
อืม โอเค วันหนึ่งนะครับ เมื่อเราเป็นแม่บ้าน โอเค W A S D เดิน
That's our message from our lovely sponsor, Hurston Enterprises.
Space to jump จำได้ด้วย โอเค C ปิด
Before you get any ideas about life on the run, the octopus represents those bastard commies up north.
โอเค breakfast time นะครับ ต้องทำ อาหารนั่นเอง
It's a metaphor, you see.
cook
I tell you,
ไข่ สองฟอง
I love being up at six A M on a Monday. The sun rising over the city reminds me of all the life down there, all those good, stout-hearted Americans with jobs in their minds and capitalism in their hearts.
อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค วางไว้ก่อน วางไว้ ก่อน โอเคเบคอนสองอัน โอเค วางไว้ โอเค วางไว้ ปั๊บ แล้วจะ cook ยังไง เอา อย่างนี้เลยใช่ไหม แล้วก็เปิดแก๊ส
We've got a special guest I'm interviewing today,
ไม่ใช่สิ ต้องหากระทะนี้ครับ
Joanne.
Hello, Charles. I'm excited to be here.
อือฮึกระทะอยู่นี่
Now, what's a good Christian woman like you doing out of the kitchen and on America's airwaves?
อือฮึ
I wonder that myself sometimes, Charles.
โอเค เยี่ยม โอเค เยี่ยม โอเค เยี่ยม แล้วไงต่อ โอเค ไข่สุก เบคอนสุก โอเค plate cook egg อ่าฮะ อันนี้ซ่อม โอเค น่าจะจัดจานนะ โอเคครับเชฟ เสร็จแล้วครับเชฟ ไข่กับเบคอนของผมเรียบร้อยนะครับ สวยงาม perfect โอเค อ่าฮะ อ่าฮะ แม่งกดยากยาก โอเค อ่า เยี่ยม แล้วก็ a bit of salt ใส่เกลือนิดนึง ไป อืม แดกลงไป นี่ อ่า ใส่ โอเค สวยงาม แล้วก็ pepper นะครับ พริกไทย เยี่ยม อืม แล้วก็ใส่ส้อมใช่ไหม โอเค
Francis, I made your favorite
แฟรนซิส
meatloaf sandwich with.
Mom, I can't talk. I gotta go now. I'm gonna miss the bus.
Oh, okay. Well, I love you.
ไอ้ลูก นรก
Are you tired of feeling taken for granted?
<laughs> ไม่ยอมมากินข้าวเช้าของแม่กันหรือได้ทำเนี่ยครับผมก็ออกกำลัง
No, Charles.
กายโดยการวิ่ง
Honey, I'll be out late again. Have dinner ready when I get back.
อ่าอ้าว
Yes, this truly is the American dream.
อ้าวหายไปแล้ว
Happy home, happy life, and happy wife. And what could be
อะไรวะเนี่ยอ๋อนั่นไง มันเริ่มมีอะไรแปลกๆแล้วนะ
Huh?
โอเคเอา
It might be time to lay off the boring.
หนังสือใส่เชลฟ์นะครับ โอเค อ่ะ อันนี้อะไรไม่รู้เนี่ยเอาวางไว้ก่อน
Ugh.
อ่ะ
Even when something's a little different around here, there's always a mess to clean up.
โอเค เอาหนังสือเก็บ โอเคผมผมเก็บของแป๊บนะครับ มันมีเสียงอะไรฮ่าฮ่าอยู่ข้างหูเนี่ย Phasmophobia เหรอ โอเค การ์ดเต็มแล้ว paper on the table โอเค กระดาษบนโต๊ะ เอาไปแดกซะ เต็มแล้ว book บน shelf ฮ่าฮ่าอะไรข้างหูเนี่ยฮะ กระป๋องต้องตะกี้โซฟามันเป็นอะไร กระป๋องต้องไปอยู่หน้าห้องแฟนซีดเอาไป อือหือข้าวเย็นนะครับ แก้ว จาน ส้อมนะครับต้องไปบนไปบนโต๊ะ มึงหยิบทีละสามอันสี่อันไม่ได้ไงวะ มึงหยิบได้แต่ทีละอันเนี่ย เอาไปส้อม อะไรวะเนี่ย โอเคไปหนึ่งอืมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ดีดนิ้วนะครับ เนี่ยมึงเอาไปทีละสี่อันได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมมึงเอาไปมันเอาไปได้ทีละอันแม่งลำบากชิบหาย ไปเอาออกมาหมดนี่แหละ ได้ทีละอันอยู่ดีโถบั๊กเหลือหรืออะไรเนี่ย แล้วโต๊ะมันเป็นละอ้าวหาย โอเคแล้วอะไรต่อ Bake that meatloaf มีเสียงกระซิบข้างหูผมอีกแล้ว ออกมานี่ อันนี้ใช่ไหม meatloaf เนี่ย แม่งเหมือนฟองน้ำมากกว่านะเนี่ย เข้าไป ปิดแม่งเลย ปิด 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 เออ ไปอย่างนั้นแหละ ดี <laughs> โอเค เสร็จแล้วมา วาง วางไว้บนโต๊ะ อ่า แล้วก็ slice it up นะครับ หั่น มีดอยู่ไหนมีด สไลด์สสสไลด์แบบ สไลด์แบบ hardcore สไลด์แบบ hardcore เฮ้ย
Dinner's ready.
เฮ้ย
Sure. Sure.
แก้วใหญ่ยังวะโอเค
Ugh, I might as well listen to the radio while I wait.
รู้สึกว่าพ่อ กับลูกไม่ยอมกลับบ้านนี่ครับ
And what a wonderful day it was!
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
And if we have our way, we'll be living like this forever. Don't forget, anyone who wants different is a threat to our
อะไร เหมือนเดิมอ่ะ รู้สึกว่าผมต้องดีดนิ้วอีกแล้วเนี่ย เพราะมันให้ทำกับข้าวเหมือนเดิมเนี่ยครับ
What? If I have to politely remind John to stop stacking food against the fridge door again, I'll scream. Or I would,
เบคอนอ้าว
if he didn't always leave the room when I show womanly emotions.
โอเค โอ เคอืมอืมอืม
Floor bacon for me.
นี่มันบ้าน
Oh, what a feeling.
บ้าน บ้านไอเด็ก ดอกหรือเปล่า
Good morning, America. We're back at it again on this bright and sunny morning.
แล้วกระทะมึงเออ โอ เคตกไปซะ
And aren't we glad that it's bright and sunny, considering that...
แม่งบ้านเด็กดอกชัดๆนะครับ
In other news, this...
แบบนี้ลูกเวรผัวระยำมึง เอาเกลือไปแดกเยอะๆ จะได้ตายตายไปเลย เยอะๆ ไปไป โอเค โอเค เยี่ยม สุดท้ายก็ซ่อม วางมันลงไป จบ
Francis.
มีอะไรก็แดกๆไปเถอะแม่
I.
Your house cleaner longer.
แล้วมันมีรอยคราบงูหรือรอยไม้มันอยู่ในบ้านกูได้ไงวะเนี่ย
Not too long, or you ladies back home would have nothing to do. We've got a testimonial today from one of our happy customers.
โอเคดูดได้แบบนี้นะครับดูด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 
Say hello to America, Susan Jones.
Hi, Charles. It's a pleasure to be here.
พูดมาก วิทยุพูดมากว่ะปิดได้ไหมเนี่ย
Susan Jones?
ตะกี้ กูถูไปแล้วไม่ใช่เหรอ
You're a mother, P T A president, and baker extraordinaire.
Oh,
โอเค เรียบร้อย
I don't know if I struggle a bit more.
มื้อเย็นอีกแล้วนะครับ โอเค
Susan? All right. That's definitely not normal.
โอเค ก็มึงก็รู้นี่ว่ามันไม่ปกติ เนื้อมึงเข้า
Now, Susan, you're a mother,
ไปก่อนเลย
P T A president, and baker extraordinaire.
Oh, I don't know if I.
Any second now, Charles. Dinner's ready.
โอเค เยี่ยม โยนทิ้งแม่ง
In a minute.
In a minute.
เออ ดี
Ugh.
ไม่มีใครลง มากินข้าว
Well, that's it for me tonight, folks.
นะครับ เกมเกมเชื่ออะไรเนี่ย โอเคนะครับ รู้สึกว่าอันนี้ต้องตบ ต้องตบมือจริงๆนะครับ ต้องแบบว่า เอ่อ เพื่อเพื่อความประหยัดเวลานะครับ อืม
Well, I prefer floating bacon to floor bacon, though I can't say I'm a huge fan of either.
อืม โอ เค
Another day in American Pie. And that's not all. If you buy now, you'll get a free pair of binoculars.
โอเค ผมว่าผมไม่ได้สคริปต์แล้ว ล่ะ แล้วไข่แม่งไปติดอะไรอยู่ตรงนั้น เบคอน อ้าว กูไม่ได้อยู่บนอวกาศลงมานี่ อยู่เฉยๆเป็นไหม อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ เออ ดีมาก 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 เออ ลงมานี่ อยู่เฉยๆเป็นไหม กูจะใส่เกลือ อยู่เฉยๆ อ้าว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 ไปไหนแล้วล่ะ ใส่เกลือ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 ใส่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 ไม่รู้โดนไม่โดนกูใส่ไปแล้วแบบนี้ ใส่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 เอาซ่อมมาซ่อมมา อือโอเค
Hope you have a good day at school.
กวนตีนใช่ไหม
Have a good day at work, dear.
เออเอาพอลูกคู่นี้ไม่คุยอะไรกับกูเลยดูดฝุ่นอีกแล้ว ชีวิตกูมีแค่นี้ใช่แล้วฝุ่นอะไรไปอยู่บนบนเพดานเอาอย่าโยนทิ้งดิเอาหายเออโดดดูดเอานะครับจังหวะนี้ โดดดูดแล้วโดด jump and shoot
Oh, yes, Being Magazine is here.
เดี๋ยว
You know what?
mail order is
Sure.
silver bullet
Better safe than sorry. If only I hadn't sold the pistol when we had Francis.
เรากำลังจะสั่ง กำลังจะสั่ง กระสุนเงิน กูจะสั่งกระสุนเงินมาทำไมปืนก็ไม่มี โอเคนะครับผมก็ต้องจัดโต๊ะอีกตามสเต็ป
Those
ผมก็ต้องขอตบมืออีกหนึ่งครั้งนะครับ แปะโอเคบ้านนี้มึงปกติอะไรกับเขาไหมเนี่ยฮะ ลงมาลงมา ซ่อม กูไม่ได้อยู่บนอวกาศมานี่ มีดกูเห็นมันลอยอยู่แถวนี้นะ มีด หั่นแบบ hardcore
Dinner's ready.
Good morning, everyone. Every day is a clean slate, a brand new start.
โอเควันต่อ มาละ ผม ก็ต้องทำกับข้าว
Breakfast, as you all know, is the most important meal of the day.
เหมือนเดิม นะครับ อืม ไป
Except, of course, for the most important meal of the universe, when the old ones descend upon humanity and eat the sun.
อืม เยี่ยม เยี่ยม โอเค เออ ดีเว้ย มันเตรียมจานมาให้เลยเว้ย แล้วจานหายไปแล้ว
Bye, honey.
เออ ไป ไปดีมาดีล่ะ ไอพ่อลูกนรก แล้วก็บ้านนรก อ่ะปิงปอง
Strange. My silver bullet shouldn't arrive until tomorrow.
อะไรวะเนี่ย
Oh boy.
อะไรอะ
From Susan?
ซู ซานมึง
What does she have to say this time?
ส่งอะไรมาให้กู เนี่ยซูซาน
I saw your lawn was looking more dressed. So thoughtful of her.
แล้วมันทำอะไรได้อะ โอเค เกิดอะไรขึ้น กลายเป็นที่ดูด holy ไปแล้วนะครับ holy vacuum หรือว่า curse วะเนี่ย ไปดูด โอเค เยี่ยม โดดดูดแม่งเลย แม่บ้านโหดกระโดดดูดนะครับ แม่งบ้านเด็กดอกชัดๆนะแบบนี้เนี่ย โอเค
Over at your neighbor's for dinner, keep an eye out for strange happenings.
เสียงอะไร วะเนี่ย
A dysfunctional dinner is the first sign of an unhappy home and a potential threat to your community.
อะไร เนี่ย
Come on, Charles. I don't need you calling me out, too.
มีดรอบผีสิงเหรอ โอเค มีดรอบ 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 โอเค เดี๋ยวผม ขอจัดโต๊ะก่อนนะครับ ส่วนไอ้มีดรอบนี่เดี๋ยวค่อยว่ากัน มีดรอบผีสิง ผมไม่มีอะไรจะแปลกใจกับบ้านหลังนี้แล้วนะครับ Holy water from the closet Holy water from the closet อยู่ตรงไหนล่ะตู้เสื้อผ้ากูเนี่ย เอาให้เปิดได้ด้วย โอ้นี่นะ โอ้โห เกลือนะครับ ไม้กางเขนกระเทียม ลิงริมเหล็ก <laughs> โอเค Holy water ไหนมีดรอบมึงอยู่ไหน นี่ผมเล่นเกมอะไรอยู่วะเนี่ย โอเค เยี่ยม ไป ไปเข้าตู้อบซะดีๆมึง ปิด โอเค มีด มีด มึงจะเกิดอะไรขึ้นกูกูไม่แปลกใจแล้วกับบ้านหลังนี้เนี่ย นี่
Dinner's ready.
แม่บ้านโหดกระโดดดูด โอเค ทำกับข้าวแป๊บ ลงไปสิเฉย เป็นเกมที่หุนหวยเหลือเกินนะครับ หุนหวยจริงๆ หุนหวย ไปแดก กับลือ ไข่ดาวไข่ไข่ดาว ลงมาอยู่ที่เดิมซะดีๆหายไปไหนหมดเนี่ย จาน แล้วเบคอนผมหายไปไหน จะบอกว่ากูต้องย่างใหม่นะ แล้วไข่ดาวกูหายไปไหน ไข่ดาว โอเค
Oh, perfect. My bullets are here. Now, I might not have a gun, and most sources say you need a gun to use bullets, but most sources aren't losing their mind trying to be a good wife and mother while demons are in their house.
กระสุน
Now, this is what I'm talking about.
โอเค
I don't know when I'll need it, but better safe than sorry.
มึง มึงเอาลูกปืนใส่เครื่องดูดฝุ่น โอเค โอเค ไม่แปลกใจอะไร ไม่ ไม่แปลกใจอะไรอีกแล้ว
Now?
นี่มึงจะทำให้กูลำบากไป ถึงไหนวะเนี่ย
Hello, everyone. Calamari is on sale at Gigamart today.
อืม เอาไข่ดาวสามฟองแล้วเนี่ย เบคอนในซิงค์ล้างจาน โอ้ย เออ เออ โอเค แม่ง กูใช้ชีวิตประจำวันโคตรลำบาก หายหมดแล้ว โอ้ย กูจะบ้าตาย นี่ อยู่เฉยๆสิ อยู่เฉยๆ เออ เออ ไป หายไปไหนวะ เออ เอา อยู่นี่ เออ ไป หายไปไหนวะ จานกับข้าวผมหาย โอ้ my god โอ้นี่อยู่นี่ โอเค เบคอนอีกชิ้นหนึ่ง เบคอน เอ้ย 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 โอเค จานกับข้าวล่ะ จานกับข้าว ผมว่าพอเถอะนะครับ ตอนนี้ผมแม่งหุนหวยมาก โอเคนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับ bye สวัสดีครับ เย้ มันศูนย์ มันศูนย์ กูศูนย์ กูศูนย์จาน กูศูนย์ เบคอน กูศูนย์กระทะ กูศูนย์สุยาง กูศูนย์สุแนว แม่มึงเอ้ย